นี่ก็มีขนมเค้กนะคะ มีตรา Rolls Royce กินได้ไหมนะ
เออ เฟอร์นิเจอร์น้อยโดดเด่นแต่ว่า
หวาน วันนี้เจอใครคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เจอพี่ต้นอีกแล้วนะคะที่งาน Rolls Royce
ครับ ครับผม วันนี้น้องแจมเล็งคันไหนไว้ฮะ
วันนี้ไม่เลงค่ะ วันนี้มากินฟรี
เอากินฟรี
สวัสดีค่ะ วันนี้แจมก็อยู่กับพี่นะคะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
เซินครับพี่เซินที่ Rolls Royce ครับ
พี่เส้นนะคะวันนี้คะเดี๋ยววันนี้พี่เส้นเนี่ยจะพาแจมมาดูรถอะไรคะคันแรกเลย
ครับ คันนี้เป็น Rolls Royce รุ่น Wraith ครับ
Wraith ใช่ไหมคะ
ใช่ครับรุ่น Wraith เนี่ยเป็นรุ่นเราเรียกว่าเป็นสปอร์ตคูเป้สองประตูครับ
อ๋อ คันนี้เป็น Rolls Royce สองประต
ใช่ ใช่เป็นจี
ู
ที ที่นั่งสบายไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง
ก็คือคันนี้สองประตูคือจริงๆแล้วเน้นเหมือนเจ้าของรถขับเอง
ใช่ครับเน้น
แล้วก็จะนั่งสบาย
owner ขับเองเลยใช่
ด้านหลังก็นั่งสบายถึงกันถึงจะเป็นคูปสองประตู
ใช่ครับ Rolls Royce แจ้งว่านั่งด้านหลังเนี่ยความสบายไม่ต่างจากนั่งด้านหน้า
จริงเหรอคะ
จริงครับ
แล้วคันนี้เนี่ยเด่นๆของเขาเนี่ยเครื่องยนต์หรือแรงอะไรอ่ะเขาแรงมากไหม
คือเป็น Rolls Royce ที่แรงที่สุดครับเท่าที่ Rolls Royce เคยทำมาเลยคือเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น
อืม
หกพันหกร้อย ซีซี
หกพันหกร้อยซีซี
ใช่ครับ twin turbo
twin turbo ด้วย
ใช่ครับให้กำลังแรงม้าเนี่ยหกร้อยยี่สิบสามแรงม้า
หกร้อยยี่สิบสามแรงม้า
torque อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนิวตันเมตร
โอ้โห
ใช่ครับก็แตะเบาๆเนี่ย
ก็ไปเลย
รถรถก็ลอยไปเลยครับเหมือนเหมือน
อืม
นั่งพรมวิเศษแบบความเร็วสูง
อลาดินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากบางนาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บางนานี่ไปพัทยานี่แป๊บเดียวเลย
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงนะคะคันนี้
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะ
ด้านในคันนี้เนี่ยประตูนะครับเปิดแบบ coach door เปิดแบบนี้
ประตู อืม
ใช่ครับ
เปิดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ stitching piping ด้วยเอ่อสี turquoise ด้านใน
เป็นสี อืม
ครับผม
สวยมากเลยนะคะคันนี้
ด้านในก็จะเป็น piano black นะครับนาฬิกาก็จะมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่า Wraith นะครับ
อืม ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้นี่รถพอมันแต่งข้างในภายในเป็นแบบนี้ทำให้มันดูแบบ ไม่เหมือนกับรถที่แบบต้องมีคนขับให้เนาะ มันจะดูแบบดูสปอร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับวัยรุ่นจริงๆภายในเนี่ยแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยครับโรลส์รอยเราจะโดดเด่นในเรื่องของที่เราเรียกว่าเอ่อ
โห อืม
bespoke ครับคือลูกค้าสามารถเนรมิตอะไรก็ได้ที่ต้องการเข้าไปในรถยนต์
อืม ก็คือ ชอบตรงไหน เป็นยังไง
ใช่ครับ
มันสามารถ custom ได้เลย
ทุกอย่างใช่
ทุกอย่างใช่ไหมคะ อันนี้เวลาเปิดด้านหลังนี่เปิดตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับเราเปิดให้ดู
โอ้ แต่นี้จำนั่งให้ดูนะคะ ก็โอ้โห สบายจริงๆค่ะ เนี่ย ใช่ไหมคะ คือขึ้นลงเนี่ยสะดวกมากด้วยความที่ประตูเขาเปิดแบบนี้ด้วย
ใช่
เยี่ยมจริงๆโหที่ชอบอย่างหนึ่งชอบชอบชอบ detail ด้านด้านบนเพิ่งเห็นเป็นสีเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นโครเมียมทั้งหมด
ดูแบบเป็นโครเมียมสวยมากเลยคันนี้ นั่งสบายมากเลยนะคะ แล้วก็นั่งข้างหลังเนี่ย มีแบบสบายจริงๆ หัวด้านบนเนี่ยเหลือ space อีกเยอะเลย ถ้าใครสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ นั่งสบายสบายจริง ๆ อันนี้อย่างที่พี่เขาพูดสบายทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลย
ใช่ครับ
เวลาเปิดก็แค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวก็กดปุ่มใช่ไหมคะตามที่เมื่อกี้ เขาก็จะเลื่อนออกไป เวลาเราลงเราก็ค่อยๆลงนะคะ แบบ
ใช่
ผู้ดี
เดินออกได้เลย
ผู้ดีลงเพราะว่าถ้าบางทีเลื่อนเองเนี่ยก็จะรีบใช่ไหมคะ
ก็มีกด ตรงนี้ได้
อือหือกดจัดด้านในได้นะคะ คนนั่งในรถไม่ต้องมาเอื้อมมือ สุดจริงๆคันนี้บอกเลย เดี๋ยววันนี้มีในงานของเราวันนี้นี่มีอีกหลายคันเลยใช่ไหมคะสำหรับ Rolls Royce
ใช่ครับ มี Ghost ด้วยครับมี Ghost ด้วย
มี Ghost ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็หนึ่งในรถหายากครับ
เดี๋ยว
มีอีกคันหนึ่งนู่นครับ Phantom Drophead Coupe
คันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นรถที่หายากคันหนึ่งของ
ของ Rolls Royce
Rolls Royce ใช่ครับ
โอ้ทำไมเหรอคะคันนี้ทำ
คือตอนนี้ Rolls Royce เนี่ย discontinue รุ่น Phantom Drophead Coupe ไปแล้ว ทำให้ตอนนี้เนี่ยเป็น rare item ครับ แล้วก็เอ่อนักสะสมก็ตามกันเริ่มจะตามกันเก็บ
เริ่มตามเก็บคันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อือหือ คันนี้นี่ หายากจริงๆยังไงแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเดินดูในงานกันต่อเลยดีกว่าค่ะก็วันนี้นะคะ ระหว่างรอ test รถก็ให้ป๊าพามาเดิน เป็นไงป๊าคันนี้
หายากหายาก
หายากใช่ไหมที่พี่เขาบอก
ใช่ Phantom Coupe
หนูอยากได้อะ
หนูอยากได้หนูซื้อเองเถอะ
หนูอยากได้ป๊าบอกให้หนูซื้อเอง หนูไม่อยากขับรถแล้ว หนูอยากนั่ง นี่นะคะ วันนี้พามาเดินดูงานนะคะ อันนี้ก็เป็นรถหลายๆคันของพี่ๆในงาน บอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มมีให้ลองรถกันเยอะแยะเลยค่ะแต่บอกเลยนะคันไฮไลท์วันนี้เลยคันนี้เลยค่ะคันใหญ่บะเอิกนี่นะคะ ที่เมื่อกี้พี่พี่เส้นบอกไปนะคะว่าคันนี้หายากมากๆเลย เดี๋ยวไงเราไป test รถนะคะ Rolls Royce Ghost นะคะ รุ่นใหม่ตัวใหม่ เดี๋ยวไงแล้วเดี๋ยวเราไป test รถกันเลยค่ะมาค่ะ เดี๋ยววันนี้แจมกับป๊านะคะ คันแรกจะไปลอง Levante นะคะของ Maserati
โหมด comfort
กับโหมดสปอร์ตสองโหมด
สปอร์ต
สองโหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีสองโหมดครับผม
เร็วต่างกันเยอะไหมคะ
อ่าเดี๋ยวลองอ่าเรียกอัตราเร่งดูตอนโหมดสปอร์ตเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวผมให้ลองครับผม
ได้ค่ะ อันนี้ comfort
ใช่ครับ
จริงๆ comfort ก็พอได้นะ ถ้าเทียบกับตัวรถที่มันไม่ได้มีรูปทรงที่โฉบเฉี่ยว
น้ำหนักรถเท่าไหร่ฮะ
น้ำหนักรถประมาณ สองจุดสอง ตันครับผมคันนี้สองพันสองร้อย
เท่าไหร่นะ
กิโลกรัมครับผม
หนักเหมือนกันนะ
เยอะไหม อันนี้หนักกว่า Cayenne ไหมคะ
อ่าน้ำหนัก
พอๆกันใช่ไหมเพราะเป็นรถไซส์เดียวกัน
พอๆกันครับพอๆกัน ใช่ครับถูกต้อง
คันต่อไปนะคะ
Rolls Royce ก็แรงได้นะครับ
แรงสิครับ